สวัสดีครับ ผมครูพีพิทักษ์พงศ์ พยากรณ์ใช่แล้ว จะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับทุกท่าน ที่สนใจดวงชะตาความเป็นไปของชีวิตในแต่ละเดือน การพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ตามหลักโหราศาสตร์ไทย โดยตัวผมครูพี ได้ศึกษาเรียนรู้วิชาโหราศาสตร์ไทย ด้านการพยากรณ์มาจากตำราของอาจารย์อรุณลำเพ็ญหรือหมอเถาวัลย์ ซึ่งผมต้องยกให้เป็นครูคนแรกของผมเลยก็ว่าได้ แนวทางในการพยากรณ์ ของครูพีนั้นจะใช้หลักในการพยากรณ์ตามแนวทางของอาจารย์อรุณลำเพ็ญเป็นหลักในการพยากรณ์ และอีกหนึ่งท่านที่ครูพีต้องเอ่ยถึงคือครูโอ มงคลราชาโชค ที่ได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ด้านโหราศาสตร์ไทย ระบบ10ลัคนามาให้กับตัวครูพีด้วย ตัวครูพีมีความมุ่งมั่นที่จะพยากรณ์ดวงชะตา และชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิตของแต่ละคนให้ผ่านเรื่องดีๆและเรื่องร้ายๆ ในชีวิตไปได้ ความรู้ที่ได้เล่าเรียนมาจากตำราต่างๆและจากครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ได้ถ่ายทอดความรู้วิชาโหราศาสตร์มาให้กับตัวครูพีนั้น บุญกุศลส่วนหนึ่ง ครูพีจะขออุทิศให้กับครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เป็นเจ้าของตำราและเป็นผู้ที่ให้ความรู้กับครูพี ต่อไป ใครที่ต้องการรู้ดวงชะตาของตัวเองแบบส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดมาได้ทางไลน์เพื่อขอคำพยากรณ์ส่วนตัวได้หรือใครที่ต้องการอยากรู้คำพยากรณ์ในช่วงต่อๆไป ก็ขอให้ช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ต่อไปนี้ เราก็มารับฟัง รับชมคำพยากรณ์ของแต่ละลัคนาราศีกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไร
คลิปนี้เป็นคำพยากรณ์ของคนลัคนาราศีธนู ประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 คนลัคนาราศีธนูมีดาวประจำตัวคือดาวพระพฤหัส คนราศีธนูจึงชอบศึกษาเรียนรู้ มักเป็นผู้มีวิชาการ มีความโอบอ้อมอารี ชอบสั่งสอนอบรมผู้อื่น มีสัจธรรมและคุณธรรม และชอบทำบุญ ดาวประจำตัวของคนลัคนาราศีธนูในช่วง ต้นเดือนนี้นะครับ สถิตอยู่ในราศีมังกร เป็นภพกดุมภะ คือเรือนการเงิน อยู่ร่วมกับดาวเสาร์ ซึ่งดาวเสาร์ก็เป็นเกษตรเจ้าเรือน ของตัวเอง ทำให้ช่วงต้นเดือนนี้ คนลัคนาราศีธนู มีโชคลาภรายได้เข้ามาไม่ขาดมือ ด้วยความที่ดาวพระเสาร์นั้นได้เป็นเกษตร และหลังจากวันที่ 8 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ดาวประจำตัวของคนลัคนาราศีธนู จะยกย้ายเข้าสู่ราศีกุม เจ้าเรือนสหัชชะ และอยู่ในเทศาตีฤกษ์คือเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารเพื่อนฝูงสังคม จึงทำให้คนลัคนาราศีธนูอยู่ไม่ค่อยติดที่ มีเรื่องต้องติดต่อประสานงานหรือปรับเปลี่ยนแก้ไข หรือตามแก้ไขปัญหาต่างๆที่คนลัคนาราศีธนูได้ทำเอาไว้ พอพูดถึงเรื่องนี้แล้ว เรามาดูเรื่องของการงานของคนลัคนาราศีธนูกันเลยแล้วกันนะครับ การงานของคนลัคนาราศีธนูคือดาวพระพุธ ดาวการงานในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้อยู่ในเรือนภพลาภะ งานมีการหยิบจับทำอะไรใหม่ๆหรือมีรายได้เสริมจากงานที่ได้ทำเพิ่มเติมขึ้นมาในช่วงระยะครึ่งเดือนแรกนี้ งานที่ทำร่วมกับครอบครัว หรืองานที่ทำร่วมกับหุ้นส่วนช่วงนี้สร้างผลประโยชน์ให้กับคนลัคนาราศีธนูเพิ่มขึ้น งานที่ใช้ในการสื่อสารการติดต่อทางไกล จากต่างถิ่นต่างแดน ก็ดีมากในช่วงนี้ สำหรับใครที่ทำธุรกิจ กับคนต่างประเทศ และหลังจากวันที่ 17 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ดาวการงานได้ยกย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกภพวินาศของลัคนา ร่วมกับดาวพระอาทิตย์ ทำให้งานช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ งานจะมีปัญหาติดขัดเกิดขึ้นแบบคาดไม่ถึง หรือเป็นงานที่ต้องปกปิดแก้ไขข้อผิดพลาด ที่คนลัคนาราศีธนูได้ทำเอาไว้ และในช่วงนี้ชาวราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะ มีปัญหาถูกหลอกถูกโกง จากเพื่อนร่วมงานได้ อันนี้คนลัคนาราศีธนูต้องมีความรอบคอบมากขึ้นในการทำงานนะครับ เพราะมีดาวบ่งบอกที่ครูพีมองเห็น จึงต้องให้คนลัคนาราศีธนูนั้น คอยระมัดระวัง เตือนตัวเองเอาไว้นะครับในช่วงนี้ เรื่องต่อมาคือเรื่องของการเงิน ดาวการเงินคือดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตร มีความมั่นคงมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะครับ ทำให้การเงินรายได้หลักของคนลัคนาราศีธนู มีรายได้ที่มั่นคงไม่ขาดมือ แม้ว่าช่วงต้นเดือนอาจจะรู้สึกอึดอัดบ้าง กับรายรับที่ยังไม่ได้อย่างที่คาดคิดไว้ แต่หลังจากวันที่ 8 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ดาวพระพฤหัส ยกย้ายเข้าสู่ราศีกุม จะทำให้รายได้เรื่องการเงินของคนลัคนาราศีธนู มีรายได้จากการเดินทางติดต่อประสานงาน การรับเงินปันผล ดอกเบี้ยต่างๆ หรือมีการ กู้เงินนะครับ เงินกู้ ที่ได้ทำเรื่องไปแล้วนั้นน่ะ ที่เพิ่มเติมเอาไว้ ก็จะได้ในช่วงนี้ เรื่องต่อมาคือเรื่องของสุขภาพ ด้านสุขภาพในช่วงเดือนนี้ ระวังนะครับ จะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้ ในช่วงต้นเดือน มีเกณฑ์เจ็บป่วย ปวดฟัน เป็นแผลในปาก ก็ขอให้คนลัคนาราศีธนูดูแลสุขภาพให้ดีๆด้วยนะครับ เรื่องต่อมาคือเรื่องของความรัก คนมีคู่ในช่วงเดือนนี้ยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่ อาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับ ในบางเรื่อง มีเกณฑ์เดินทางไกลร่วมกัน หรือได้ไปทำบุญร่วมกันกับคู่ครองคนรักนะครับ ส่วนคนที่ยังโสดอยู่ในเดือนนี้ จะได้พบเจอคนถูกใจในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้แน่นอน จะพบเจอในหน้าที่การงานจากการเดินทางไกล หรือจะได้เจอคนต่างเชื้อชาติต่างศาสนากันก็เป็นไปได้ ส่วนในครึ่งเดือนหลังนะครับ ทั้งคนมีคู่และไม่มีคู่นั้นนะครับ มีโอกาสที่จะหลงเสน่ห์เพศตรงข้ามได้ง่าย มีเรื่องที่ต้องปิดบังซ่อนเร้น หรือแอบไปมีกิ๊กมีคนอื่น อันนี้ต้องระวังนะครับ ครูพีขอเตือนไว้สำหรับคุณผู้หญิง คุณผู้ชายทั้งหลาย ที่คิดจะแอบไปมีใครใหม่เพิ่ม เพราะคนที่จะเข้ามามีแนวโน้มว่าจะมาหลอกลวง ชาวราศีธนูได้ อันนี้ครูพีฝากเตือนไว้ให้คอยระมัดระวังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความรักที่จะมีคนเข้ามาหรือชาวราศีธนูเองไปแอบจ้องแอบมองเขาเอาไว้ สรุปโดยรวมคนลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนนี้ ทั้งเดือน ชีวิตมีความมั่นคง รายได้ดี มีรายรับหลายทาง งานมีความก้าวหน้า สุขภาพแข็งแรงดีนะครับ ความรักลงตัว ถ้าไม่เป็นเจ้าชู้หาเพิ่มที่ไหนนะครับ นี่ก็เป็นคำพยากรณ์ของคนลัคนาราศีธนู ยังไงครูพีพิทักษ์พงศ์พยากรณ์ใช่แล้ว ฝากกดติดตาม กด Subscribe ช่องครูพีพยากรณ์ใช่แล้วไว้ด้วยนะครับ จะได้รับทราบข้อมูลการพยากรณ์ในแต่ละเดือน แต่ละช่วงเวลาว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง และใครที่สนใจจะดูดวงชะตาแบบส่วนตัว ก็ติดต่อสอบถามครูพีมาทางไลน์เพื่อขอคำพยากรณ์ส่วนตัวได้นะครับ คลิปนี้ครูพีฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ